สวัสดีครับ ช่อง Kaasuay Awakaas Official นะครับผมวันนี้ Kaasuay เดินทางจากสนามบินมาเรียบร้อยที่เพื่อนไปรับนะครับผมเดินทางมาถึงร้านอาหารเพื่อนเรียบร้อยแล้วที่บ้านลมเย็นโฮมสเตย์ ฮะ
ลมเย็น
บ้านลมเย็นหรือบ้านลมเย็นลมเย็นเนาะอ่าบ้านลมเย็นโฮมบ้านลมเย็นโฮมสเตย์
ลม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  เออ
แล้วทีนี้วันนี้เพื่อนสาวได้ทำอ่า นี่เลยข้าวซอยอ่ะมาดูใกล้ๆเลยนะครับข้าวซอยเพื่อนสาวทำข้าวซอยนะ ข้าวซอยทางเหนือเนาะแต่รู้สึกว่าที่มัน อ่าแตกต่างไปก็คือเส้นเส้นมันจะไม่เหมือนข้าวซอยทั่วไปไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้ที่เขาขายเขาก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เราแบบทำกินเองบ้าน
เครื่องเคียงก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็จะมีอ่าหอมหอมดองเอ้ยผักดองแล้วก็จะมีหอมหอมแดง
อืม
เนาะก็ใส่
มะนงมะนาว
เครื่องเคียงลงไปเดี๋ยวใส่ลงไปกันนะ ใส่ลงไป แล้วแต่คนชอบกินน้อยกินมากนะครับ อ่าแล้วทีนี้ที่ขาดไม่ได้เลยบางทีเขาจะใส่อันนี้ด้วยใช่ไหมแคบหมู
ไอ้ ไม่ไอ้ที่จริงเขาจะทอดไอ้เส้นข้าวซอยกรอบ
อ๋อก็คือเอาเส้นข้าวซอยทอดนั่นแหละใส่แต่บางคนก็จะเอาแคบหมูใส่ลงไปมันก็จะแตกต่าง
เออแล้วแต่
เดี๋ยว Kaasuay จะลองชิมแล้วนะครับรู้สึกว่าเพื่อนสาวจะทำเป็น อาหารฟิตแช่แข็งไว้ขายใช่ไหม
อ่า
ไว้ขาย
กำลังเริ่มอยู่
กำลังเริ่มอยู่ใช่ไหมโครงการนี้
จ้ะ
ชิมก่อนนะจ๊ะ
แต่มีอาหารหลายอย่างแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำอันนี้
อืม กลมกล่อมเพื่อน กลมกล่อมมาก
อืม
อร่อย เดี๋ยวลองเส้นเขาก่อนนะ เส้นเขาจะจะไม่เหมือนกับข้าวซอยที่เคยกินเนาะ
เอาไม่เหมือนไม่เหมือนอันนี้ส่วนมากเขาจะทำกินเองบ้านมันเป็นเส้นแห้งแล้วเราก็มาลวกเนาะมาต้มเออ
อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ๋อใช่ไหมแต่ว่าเส้นเขาจะใหญ่แล้วก็ไม่
ใช่มันมีเส้นเล็ก
มันเหมือนบางทีจะเป็นแข็งๆไงแล้วก็เขาเอาน้ำน้ำอ่า
เอามา
น้ำข้าวซอยมาราดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ มันมีเส้นสดกับเส้นแห้งเส้นแห้งก็เราก็ต้องต้ม
อืม อืม
ก็บะหมี่ไข่
เหนียวนุ่มดี อืม อ๋อเออ หอมแดงกับอ่า ผักดองจะเป็นของแก้เลี่ยน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีน้ำมันพริกอ่าแล้วแต่
มันจะของแก้เลี่ยน ใช่ไหมมีน้ำพริกด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ใส่เนี่ยนะคะหน้าตาน่ารักมากเลยหน้าตาน่ากินมากเลย
อ่า
แต่วันนี้มีเครื่องเคียงพิเศษเพื่อนสาวทำทำด้วยตัวเองเลย นี่ กิมจิกิมจิเจียงไฮ้กิมจิบ้านลมเย็น บ้านลมเย็นเราจะชิมก่อนนะครับผม มีผักเอาคือเอาผักที่วัตถุดิบในบ้านบ้านเรา
ใช่ที่มีอ่า
มาทำใช่ไหมครับ เห็นใกล้ๆหรือยังเห็นใกล้ๆแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะลองชิมแล้วนะครับ
อ่าน่าจะได้
หน้าตาก็โอเคดูจะไม่ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ทำให้เผ็ดทำให้เผ็ด
อืมใช้ได้
เปรี้ยวยังเปรี้ยวยัง
กำลังเริ่มจะเปรี้ยวยังไม่เปรี้ยวมาก
อืม เพราะอากาศมันเย็นมันจะเปรี้ยวช้าอืม
กำลังพอดีกินแก้เลี่ยนกับข้าวซอยได้ดีมากเลย
เอากินกับน้ำเงี้ยวอร่อย
กินกับน้ำเงี้ยวก็ได้
เอออร่อย
กินกับข้าวซอยก็แก้เลี่ยนมันก็โอเคนะ
อืม
เดี๋ยววันไหนค่อยทำน้ำเงี้ยวกันนะเพราะว่า Kaasuay น่าจะอยู่หลายวันอยู่ช่วงนี้อยู่ที่นี่ในช่วงทริปนี้นะครับ อืม อร่อยมากครับ ตัวนี้ขายด้วยหรือเปล่า
ขาย
ขายเหมือนกันใช่ไหมกิมจินี่ก็คือฟีด
ใช่ขายเป็น ไม่ไม่ฟิตไม่ฟิตอันนี้ต้องขายขายวัน
ไม่ฟีดตัวนี้ขายจะขายวันต่อวัน ว่าขายวันต่อวัน
ทำ มันมีของเราก็ขายอ่า
จะฟีดก็เฉพาะข้าวซอยที่ฟีดแล้วก็อ่ะอยากจะถามหน่อยว่าราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ตั้ง
เอายังไม่ตั้งราคาแต่มีส่งต่างจังหวัดไหม
อืม อ่าต่างจังหวัดน่าจะลำบากเพราะมันเป็นอาหารเออ
ลำบากเพราะว่ามันเออมันมันของฟีดแล้ว
มันผส ใช่มัน
มันไม่ใช่อบแห้งเนาะไม่ใช่อะไรที่มันเป็นแห้งๆ
ไม่ไม่ไม่มันจะส่งลำบาก
อือฮึ
อืม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนสาวทำอาหารต้อนรับต้องขออนุญาตทานข้าวซอยฝีมือเพื่อนก่อนนะครับผมแล้วก็กิมจิฝีมือเพื่อนด้วยเนาะเดี๋ยวค่อยชมคลิปหน้านะครับว่าอะไรยังไงต่อไปฝากกดเลไอกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง Kaasuay Awakaas Official ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ